ก็ขอกราบสวัสดีคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่ในเกมในเกม Roblox ใน map อะไร S P Y P นะผมจะไม่ได้นะ วันนี้ก็แบบจะมา แบบ อะไรดี เวลก็หมื่นแล้ว จะไม่ทำอะไรน่าจะมาสุ่มผลแจกดีกว่าทุกคน ดูตังค์ผมดิ20กว่าล้านเนาะ ผมแนะนำแบบให้ใช้ผลโมจิตั้งแต่ตอนเริ่มเกมตอนนี้มันเซิร์ฟยังไม่รีนะ ผมว่าผมจะไปใช้ผลฟินิกซ์ดีกว่า แล้วผลโมจิมันก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะทุกคน แต่ผลโมจิมันก็ถ้าเราเล่นแต่แรกแล้วมีผลโมจิบอกเนี่ยเห็นไหมมันจะดีมากนะทุกคนเดี๋ยวผมว่าจะสุ่มแจกดีกว่า นี่
6 6 0 0 0 2
damage เรามันไม่มีผลกับ Devil Fruit นะ ผมก็เลย defense ยัด defense ยัดเลยนะผม ดูเลเวลผมดิเป็นหมื่นทำไมผมถึงเวลเยอะ ผมแนะนำให้ ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเกมถ้าเรามีผลอะไรที่สามารถทำงาน แบบใช้อะไรได้ดีก็ เอ้า เพิ่งไปกดหน้าจอ ทุกคนไม่ ผลผม หายไปเลย อู้ไม่ทุกคน คนเดิมนี่ ผมขอ ใช้อะไรมีอะไรบ้าง มันวิ่งไวมาก สงสัยมันจะติดอะไรไม่รู้ ขอไฟหน่อย กดวิ่งปุ๊บ โอเคประมาณนี้พอ ขอผลหน่อย เดี๋ยวผมจะไปเกาะ กินเลยทุกคน กดหน้าจอนะ การบินมี skill อะไร อันล่าง การอันบน skill บินอะ ทุกคน skill บิน ไปเกาะแนะนำนะ ทุกคนมาตรงด้านข้างนะผม จะมีเกาะนี้ให้เราแนะนำให้ เราไปเกาะ น้ำแข็งนะผมเป็นเกาะที่เยตีบอกเลยฟาร์มเลเวลกับฟาร์มตามที่นั่นดีมากอะไรอะ คาตานะV2 10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้าน ผมมีอยู่ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านอ้าวขออภัยด้วยนะผม100 ล้านนะครับลืมเอ้ย ลิงเหรอ ขอยัดหน่อยแล้วกัน ลิงจ๋า ฮะ damage ที่นี่เหรอ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อ damage อะไรมันเบาแท้ แต่เลือดผมไม่ต้องห่วง ผมไม่ตายง่ายๆ ดูเลือดผมไว้ ผมไม่ตายง่ายๆ บอสเมื่อไหร่มันจะหายอ่ะทุกคน ผมว่าไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไร ผมน่าจะฟาร์มตังของเยติยากเลย หาผมก่อนเยตินะเห็นอะไรสองอันไหมทุกคน เดี๋ยวผมไปให้ดูแล้วผมจะรีตัวกลับนะ เพราะว่า ผมจะจำเป็นที่ต้องเอาผลโมติหรือว่าฟินิกนะผมว่าผมอยากได้ฟินิกมามากนี่ผมเป็นของเยตินะ มันฟาร์มง่ายนะ แต่ damage มันก็ damage หลักพันนะทุกคน จริงสำหรับคนที่เลเวลเยอะแล้วอัพแต่เลือดมันก็จะดีดีมากนะผม เพราะ damage เราไม่ต้องไปสนใจมันอะไร สนใจกันที่เลือดเรา เฮ้ยเยติเอาเรือโอ้บ่นไฟ ทุกคนเยติไม่เข้าเลย ผมว่ากลับก่อนละกัน stack ผมไหน ผล stack เนี่ย stack ผม300,000มันตีเข้า3,000โอ้โห มาแจกผลกัน ในจังหวะนี้ผม แสนอันนี้มันเบงเยอะเลยเนี่ย พันก่อนแล้วกัน defense defense ไม่ต้องพูดถึงนะ defense เดี๋ยวเราช่วยเอง defense defense ก็จัดยัดไป <coughs> 400,000ยัดไป ทุกคน เฮ้ยบีเซนโต เอาเรื่อง เบเลโตเหรอ มันอยู่ที่เกาะมารินฟอร์ดนะทุกคน เอ้ย เอาเลือดลดเลือดลดทุกคน เลือดลดเลือดลด อะไรอะไร อะไร ถ้าได้โมตินะยัดแน่ ขอฟินิกเถอะทุกคน อันนี้เวนอมเวนอมเนี่ยเวนอมเวนอมทุกคน กินเลยเวนอมผมยังไม่เคยใช้นะ skill S อะไรอะปล่อยเหรอ V คือ เอ้าอ๋อ อันนี้บินได้มันคือเวนอม
แล้วโอ้ยคุณรอก็ได้
อันนี้บินได้คือเวนอมทุกคน มัน บินไม่ได้เหรอ skill Z คือวุ้ย ว้าว ทุกคน skill G คือ ว้าวโลโก้อลังการงานสร้างมาก ผมว่าแบบเอาเรื่องเวนอมนะ เวนอมทุกคน เวนอมเอาเรื่อง ผมนึกว่าผลไฟนะ ผมว่าผมตามหาฟินิกซ์เลยนะทุกคน เดินเข้าไปในวงนะ3 2 1ผมไม่ยั้งนะทุกคน ผมไม่ยั้งนะ มันจะมีโอกาสที่ไม่ได้ของมันก็จะเป็นแบบไอ้พวกเศษเล็กๆแบบนี้นะ ผมไม่ยั้ง ผมไม่ยั้ง ผมจะแบบเอารัวๆเลยนะทุกคน เพราะว่าผมอยากได้จริง ๆ อ่ะ ผมอยากได้ฟินิกซ์มาก เอาจริง หมดแล้วทุกคน ผมขอเอาไอ้ที่ถ่ายคลิปออกไปตรงนี้สัก แป๊บหนึ่งนะ ผมขอดูโอ้เฮ้ยเฮ้ย เวนอม ขอให้มีฟินิกซ์เถอะ ผลอะไรอ่ะ กินไป ผล Z อ๋อ การวิ่งไว ไม่ต้องการอ่ะทุกคน ขอเถอะ สรุปทุกคนไม่ได้นะ ผมขอโมจิก่อน ไฟนะ แจกครับผม ผมจะแจกผลนะ ผลนี้ใครจะเอาบ้าง แจกครับผม ผมแจกนะ ผมมาจริงนะ ผมแจก ผมแจก ผมแจกให้หมดนะ ผมจะแจกเลย ไปผมแจก ผมแจก แจกครับผม คนรวยพร้อมเปย์ คนรวยก็พร้อมเปย์นะครับ ไป ไปเลย มีโมจิแล้วเดี๋ยวผมจะไปตีให้ดูนะ เดี๋ยวตีเจ้าเยติให้ดูนะครับทุกคน มาแจกรัวๆเลย ต่อไปทุกคนจะถึงตาที่โหดเหี้ยมแล้วนะ โมจิอย่าเพิ่งแจกเดี๋ยวขอเอาเวนอมยัดให้หมดก่อน ยัดเวนอมยัดไส้ให้หมดก่อน คนไฟ เอาอะไรมา ตาสุดท้ายโมจิครับผม ชึบอันน่ะใครอยากได้บ้าง ใครอยากได้บ้างโมจินะ ใครได้ก็ถือว่าโชคดีไป กับโมจิอีกอัน ใครอยากได้ไหม โมจิ ครบแล้วทุกคน บอสก็ตาม อันนี้บอส ไปกันเลย วิ่งไวมากทุกคน ไปเลย โอ้ โคตรไวเลย ไปไปไป โอ้โห ไวมาก ผมกินไป2ผลอ่ะ โอ้โห โคตรไวเลย เฮ้ย ขอโมจิยัดหน่อย ขอยัดสักแป๊บหนึ่งนะ ปุ้ม แตก แตกไหม เอ้ย ได้แล้ว เฟิร์ส โอ้ ไม่โดน ยับ โดนลง อุ้ย 1,500 โอ้ ทุกคน ทุกคน โอ้ โอ้ ไม่ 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 โคตรสูง skill อันล่างสุดคือการแปลงร่างนะ แล้วทำไมไอ้นี่มันโหดจัง มันมีอะไรที่แบบโกงๆหรือเปล่าวะ damage มันก็ไม่ได้แรง แรงมากนะทุกคน ปุ้ง ทุบไป 1,500 ได้มา เฟิร์บไม่โดนอีก ยิงบอลไฟ ปูม 2,000 อยู่ไหน ไม่ตายอีก ปุ้มชูเวิร์นยิง ปัง ได้ เฟิร์บ เอ้ย ไม่ใช่ได้ดิ ผมว่าผมอยู่ระยะนี้ดีกว่า ยิง ปัง นะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตายยากจัง มันเป็นอะไรหรือเปล่า ผมขอกดรัวเลยละกัน ได้เวียง บาย ฟึบ โอ้ย ได้ใช้ไม่ได้เหรอ กระบุน ปัง อ้อ โอ้ แล้วก็ เอาเรื่อง ผมว่าผมโมจิน่าจะโหดละ อะ เอามัน ต่อหน้า ว้าว โอ้ย damage มันก็ไม่ได้แรงนะทุกคน ผมว่ายืนตรงนี้แล้วกัน ปึ้งเข้าไป 2,000 เอาไง เอาตึงโนหนึ่งเลย โอ้โห บอกเลย ผมแนะนำเล่นแบบนี้นะ แต่แบบนี้มันผมว่าเอาไว้เล่นคลายเครียดสนุกสนุกดีกว่านะ ไม่ต้องไปตั้งใจอะไรกับแบบนี้มาก เพราะว่ามันฟาร์มง่ายนะทุกคน โอเค ใครพิมพ์อะไรกันทุกคน <coughs> ไปเวียงเฟิบเฮ้ยโดนฟันเป้งโอ้ไม่โดนเลย เวียงโดนฟืบ แล้วก็ยิงเป้งไปโอ้ยเอาเรือทุกคน เวียงได้ฟืดจึ๊บยิงปัง โคตรเท่ ผมว่ามัน
พ่อไปรับพรุ่งนี้
ทำไมมันโอ้เพื่อน
เป็น
โอ้ไม่โทษทีเพื่อน <laughs> ฮ่าไม่กิน skill เพื่อนแตกทุกคน ไปชึบ อ๋อมันต้องอยู่ไกลๆถึงใช้ได้ได้โอ้สะเทือนเลย
พ่อหนูอยู่บ้านคุณ
ได้ฟืดปึ้ม ยิงปัง ฟืดได้ชึบผมชอบผมเรียกว่าได้แล้วกันเพราะมันเหมือนได้จริงๆนะ เหมือนใน Blox Fruits เลยอ่ะทุกคน
ทุกคนเขาติดกันหมดทั้งแคมป์เลย
Blox Fruits ผม เลเวล 900อ่ะเพราะว่าผมอยากจากลงดันอ่ะ ทุกคน
พ่อไปส่งของไปพ่อก็ไม่ดูแลตัวเอง
มันเป็นไรหรือเปล่า ทำไมมัน ตายยากจังอ่ะ
จนเป็นเลยอ่ะ
มันตายยากมาก ได้ เย่งปัง ปังเพื่อนมาแจมเหรอ ช่วยก็ได้เพื่อนช่วยก็ได้ช่วยก็ได้ ปุ้ม โอ
พี่โออย่าลืมโทรไปหาพี่เอกด้วยนะ
โอ้ไม่โอ้ไม่ ทุกคน มันบั๊กหรือเปล่า
อันนี้
ทำไม
โทรศัพท์
มันยากกว่าเยติอีกนะ
พ่อมีโทร
เพราะเยติมันได้ EP เหมือนผมเลยอะเห็นไหม
ศัพท์แต่ว่า พ่อ
เห็น EP ผมไหมบอกเลยมันได้ตังค์เยอะมาก
หนูอยู่บ้านคุณอาหนูก็เลยไม่มีโทรศัพท์เล่น
<coughs> ทำไมมันยากเหลือเกินอะทุกคน ปุ่ม
ใช่พ่อให้โทรมาบอก
ได้ไฟชึบโอ้ไม่โดนปุ่ม แล้วก็
บ๊ายบาย
<coughs> มายังอะปัง ยิงไปโอ้ยโดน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 ได้ชึบ ปัง โดนโดน ทุกคนมันอยู่ไกลมาก มันบั๊กแล้วล่ะ มันตายยากนะ มันยากมากทุกคน ผมว่าแนะนำฟาร์มเยตินะ เดี๋ยวผมไปสู้เยติเลยละกัน ไปทุกคนแบบเร็วๆแหละลงน้ำก็ไม่เป็นไรนะ ผมแก๊ปโปเลย มาเติบเติบแก๊ปโป อันนี้มันกดเกมนี้มันกดแดดได้ไม่อั้นนะทุกคน พุ่งได้ไม่อั้นนะฟุบฟุบฟุบพุ่งพุ่งพุ่งผมกดพุ่งรัวๆเลย เยติจ๋ามาแล้วจ้ะเยติ เกิดแล้วเหรอปุ้งไป ทุกคนดูตังผม เห็นเปล่า10 ล้านเอาเรื่องปุ้งไปเอ้ย EP ไม่ขึ้น เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแจม มาแจม มันไม่ยอม อยู่นี่ไว้ ปุ้ม ไม่ยอม ไม่ยอมทุกคน ผมว่าผมไม่ยอมว่ะเอานี่มาใครมาอยู่ใกล้ปุ๊บกระทืบไปเอาไงเอาไง
พ่อติดโแล้ว
<coughs> ผมไม่ยอมผมไม่ยอม รีเลือดติปุ้ม
พ่อติดโควิดแล้ว
ยิงไป ได้เชิบกระดือพื้นปุ้ม ไอ้ดูตังผมดิ
เป็น
ผมสุ่มผลได้แล้วนะ ผมแนะนำฟาร์มเยติมากดู XP ผมดิ XP ผมแบบ เอาเรื่องอะนะ อะเดี๋ยวรอมันเกิดแบบ เกิดแล้วปุ้ม เลือดหาย ตังผม
หนูก็เลย
อะไรบินโตะแล้วไงบินโตะแล้วไงใครแจม3 2 1 bye bye ปุ้ม คูบไปมันไม่ได้แล้วผมฆ่าเพื่อนมันก็ไม่ได้เลยนะ ผมฆ่าไปแบบนั้นไม่ให้เขาอยากมาแจมมากก็แย่งเพื่อนไปก็ได้นะ ปุ๊บปังเขาก็เด้นออกไปแล้วแบบนี้เยติเกิดยิง ปุ้มอ่าฮะเพื่อนจะได้ไม่ต้องมาแย่งนะ เพื่อนมาแล้วก็ ยิงแย่งเพื่อนปุ๊บเอ้ยดูตังผมดิ
พ่อ
<coughs> ดูนี่คือผมดิผมไม่รู้ว่าเวลมันตันเท่าไหร่นะเห็นคนสร้างตอนนั้นเขาพิมพ์บอกว่าเขายังสร้างไม่เสร็จอาจจะมีบั๊กเยอะนะครับผม
พี่เอ๋
โอ้เอาขนาดนี้เลยเหรอ เกินไปเปล่า
พ่อบอกว่า
มันมาใกล้เหลือเกินมันมาใกล้เหลือเกิน <coughs> ผมจะทำให้ถึง100 ล้านละกันแล้วผมจะไปสุ่มผลอีกครั้งนะว่าผมบอกเลยนะผมอยากได้ฟินิกซ์จริงๆอ่ะทุกคน ผมไม่เอาแล้วอ่ะโมจิอ่ะผมอยากได้ฟินิกซ์อ่ะ
คุณอายังไม่มาป้าน้อยผลออกของคุณมาบอกว่าติดโควิด
ผมไปสุ่มเลย
ป้าน้อยห้ามไปบอกคุณย่านะ พ่อบอก
ผมไปสุ่มเลยนะ
ครับ บอกว่า
V2 ผมไม่ซื้อ เฮ้ยมันยังอยู่เหรอ
โทรมาไม่กลัวเหรอ
มันตี ผมไปช่วยเพื่อนดีกว่า
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วไม่มีใครตีเข้าเลยเหรอ
อายังไม่มา
ทำไม เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ไม่กี่หมัด เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง ผมดูสแต็กโอ้ทุกคนดู ปิงเยอะไหมเนี่ย ผมแนะนำแบบนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิ้ง map ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะทุกคน ว้าว โอ้ทุกคนมีคนใจผลด้วย แม่เด้อเขาแบบจิตใจดีนะทุกคนจิตใจดีโอ้โอ้ บอสดีโอหรือเปล่าเกาะทะเลทรายอ่ะ เกาะทะเลทรายบอสมันยังไม่เกิดนะ
พี่ซื้อแล้วพ่อจะติดโควิดใช่
ผมเอาเลยนะ จึ๊บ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 ผมจัดหนักอะต้องการ Phoenix ครับทุกคนต้องการ Phoenix นะ ทุกคนจะเปิดนะ3 2 1ฟึบ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
ไปรับแม่ดีกว่า
เฮ้ย โอ้ทุกคนไม่ได้ฟีนิกเลยอะทุกคน
แม่ หนู
โอ้ไม่มีอะไรไปแจกคนบ้าง ผมไม่ไปกดกินนะเพราะว่าผมแจกคนเลย ใครเอาอะไรก็เอามาเวนอมก็เอาไปใครเอาอะไรก็มาเอานี่มาเอานี่
ไปไหน
มาเอานี่เดี๋ยวมีอีกใครเอาบ้างเอาเปล่า เอาเปล่าใครเอาบ้างมา
แม่จ๋า
ผมแจกเลย
ขอให้หนูฝากมาบอกว่าจะให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ผมแจกผลไฟอีกสักหนึ่งผล
หนูคิดถึงพ่อนะ
ผมจะไปแจกผู้เล่นใหม่ใครที่เกิดเขาจะเกิดตรงนี้
หนูไม่อยากให้พ่อเป็นโควิด
โมจินะทุกคน skill ล่างคือฟืบนี่เป็นไง มันก็ skill ไม่ไวมากแต่ข้อเสียคือตกน้ำแล้วขึ้นไม่ได้ทุกคน
พ่อเป็นคนเดียว
กด skill ด้านล่างข้างๆกันมันก็จะเป็นการปิดนะ ผมกดอันนี้ก็เปิดนะ
แม่ก็ติดอีก
เอ้ยทำไมกดไม่ได้ทุกคน ขอ reset ตัวสักแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวแม่ก็ติดอะดูเนี่ยแม่ติดโควิดอ่ะ
ผมขอ reset ตัวก่อน ผมแนะนำมากนะทุกคน มันดีมากอะทุกคน
ผมบอกว่าแม่ติดโควิด
<coughs> แบบนี้มันฟาร์มดีมากนะ หลักพันเลย มานี่มา ไปโมจิได้แล้วทุกคน ผมไปเลยแปลงร่าง
เดี๋ยว ถ้าคุณหมอบอกว่าถ้าผลตรวจออกมาว่า
กดวิ่งนะกด run ด้านข้างทุกคน โมจิสามารถใช้ skill ได้ skill นี้อย่าปุ้
คุณหมอบอกว่าให้ไปหา โควิดแล้วทีนี้ทำยังไง
มฮ่าโอ้ เพื่อน ตายสหัสจอ
หนูไม่อยากให้แม่ติดแต่เดี๋ยวหนูติด
กดได้ไม่ได้เหรอ ยิงกลางวงเลยอ่ะ ยิงปุ้มฮ่า
หนูคิดถึงแม่
ไหลครับผม
อยากไปหาแม่แต่ไปไม่ได้
โอ้ ทำไมโมจิขึ้นไปไม่ได้ทุกคน
แม่
กดกระโดดก็ไม่ได้ด้วยต้องกดเจียวเอ้ยได้ เยิบ
หนูคิดถึง
เอ้ยกด skill ไม่ได้เหรอได้แค่
พ่อ
skill แรกอะทุกคนปัง กดได้แค่ skill แรกทุกคน
แบบแม่หนูคิดถึงพ่อ
กดซับตรงนี้ได้นะ ฟรี
เหรอ
ของฟรีผมชอบ
แม่
ของฟรีผมชอบมีอะไรฟรีบ้าง
หนูกลัวอยากให้พ่อเป็นโควิดแล้วหนูก็ไม่ให้ไปหาแล้ว
ถ้าไม่มีก็หายไปซะ ปุ้ม อ่ะ สงสัยเลือดมันจะอึดทุกคน แปลงร่างกลับเลยเออ ใครทำอะไร เฮ้ย ใครเอาอะไรมาให้ ผมไม่เอา
พ่อ พ่อจ๋า ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
มีฟินิกซ์ไหมอะ โมจิฟรี ตอนนี้ผมก็มีโมจิเนี่ย
คิดถึงพ่อนะโย
ปัง ฮ่าฮ่า
ว่า
เฮ้ย มันคือ ออกแขนเพื่อน
ทำไมผู้หญิงไม่กลับมา
ผมมีดีนะผมมีโมจิ
พ่อไปจองเมนไว้ด้วย
ดีผมมีโม
พ่อจองเมนไว้ด้วย เพราะไม่มียารักษา
พ่อ
ห้ามกดกินเลยผมไม่กิน
พ่อ
เวนอมเหรอ
ไอ้แม่จ๋าโยมบอกว่าให้พ่อจองเมนไว้ด้วย
ทิ้งไปทุกคน ไอ้นี่ผมน่าจะเวนอนใช่ปะ คนออกในการวิ่งไวอะทุกคน
อย่าพูด
วิ่งไววิ่งโอ้
ห้ามพูด
ทุกคนตกน้ำไม่เป็นไรเลยเหรอ ผมลงไปดูดิ ว้าวอุ้ย
คิดถึงพ่อ
คนจุ่มโคตรเยอะเลยทุกคน ผมแนะนำมาเล่นแบบนี้นะใครที่ดูอยู่บอกเลยแนะนำโคตรทุกคนดูรีวิวผมดิ
แต่ป๊าป๊ากลับมานานน่ะ
ขึ้น ไม่หยุดอะทุกคน
ตั้ง
ผมว่าผม
24 โมงอะ
เอาแจกให้คุณทุกคน แล้วก็ฟึบไปโมจิ
ไม่ 14 ไง
โมจิฟรี
ยังไม่ครบเลย
มันไปไม่ได้ทุกคนผมก็
ต้องนับจากวันที่เพิ่งไปตรวจ
มันก็แบบมันก็ถือว่าแบบเกมนี้มันก็ดีนะทุกคน ฟาร์มเลเวลได้แบบรัวๆเลยผมแนะนำใครที่สุ่มใครแบบใครเลเวลเยอะให้เพื่อนสุ่มผลให้ผมแนะนำให้เพื่อนเอาโม โมจิทุกคน
ก็คิดถึงป๊าป๊าไม่อยากให้ป๊าป๊าเป็นโควิดนี่
โมจินะโมจิโมจิ โมจิทุกคนโมจิโมจิโมจิครับผม
ก็พ่อชอบกินเหล้าบ่อยไง
แจกครับผมแจกเลย ใครอยากได้โมจิบ้างอันนี้ผมพูดจริงนะผมแจกจริงนะ
หนูบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่นก็ไม่ฟังหนูเลย
ผมแจกจริงผมห้ามกดหน้าจอนะ กดหน้าจอคือการกินนะ แจกครับผม ใครเอาอะไรไข่ปลาใหม่เทียนไข่กันไกลหรือตะไบ
น้องหนึ่งแม่
ใครเอา บ้างไหม
ก็
ใครเอาบ้างไหม
ฮะ
ใครเอาบ้าง ผมแจกจริงนะทุกคน
โอเค
ผมจะให้คนนี้แล้วกัน คนนี้เขาน่าจะอยากได้โมจินะ เอาไป
อืม
เขาไม่เอาหรออ้าวเขามีโมจิอยู่แล้ว ครับและผมจะไปแจกใครหรอ ผมว่าใครได้ก็ถือว่าได้ไป จุ๊ม จุ่ม ปังปังดูผมแจกตอนนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากผมก็แนะนำมาเล่นกันนะผมก็
ยาตัวนี้มันฉีดแล้วเข้าไปในร่างกายเขามันไป
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
เชื้อภูมิต้านทานที่เขาได้ฉีดมาตั้งแต่น้อย
โอ้กดผิดทุกคน ขอออกไอ้นี่ก่อน
เด็กน้อยทุกคนฉีดยาภูมิต้านทานตั้งแต่น้อยแล้ว บอกว่าอย่าไปฉีดอย่าไปฉีด
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ฉีดก็ตายบ่ฉีดก็ตาย
โอ้แป๊บนึงมาอ่าฮะ
ฉีดแล้วมันมีเสี่ยง
ยืดสวัสดีครับผมทุกคนจุ๊บ